สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฉากเปลี่ยนไปนะทุกคน เพราะว่ากำลังทำห้องทำงานอยู่นะคะ ก็เลยเป็นฉากนี้นะ วันนี้เบญจะพามาเช็คดวงทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ และจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตไม่เหมือนเดิม หรือกำลังรอคำตอบบางอย่างอยู่ คลิปนี้อาจเป็นคำตอบของคุณที่ตามหาอยู่นะคะ มกราปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ บางราศีชีวิตกำลังจะพลิกแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องที่เงียบอยู่จะดัง เรื่องที่พังอยู่จะฟื้น แต่ก็มีราศีที่ต้องระวัง ถ้าอยากรู้ว่าดวงคุณเป็นยังไง ห้ามกดข้ามคลิปนี้นะคะ
มาต่อกันที่ชาวราศีมังกรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยนะ Happy Birthday ด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร สำหรับคนที่เกิดเดือนนี้นะ พลังงานของคุณอะคือ คือเจ้าภาพเดือนนี้เลยเนาะ เพราะว่าดวงคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นฉุดไม่อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรียน โชคลาภนะคะ ดีเวอร์เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เรื่องของการงานกันก่อนเลยนะ ดวงการงานของชาวราศีมังกรเดือนนี้คือคุณจะได้รับชัยชนะค่ะ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณปลูกฝังมาตลอดทั้งปีที่แล้วที่เหนื่อยมาตลอดปีที่แล้วเนี่ย จะผลิดอกออกผลเดือนนี้ อืม แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งใหม่ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานระดับนโยบายของบริษัทเลยนะ เป็นงานโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะ ลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาในเดือนนี้ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะ แต่แต่แต่ไพ่เตือนขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะ เขาบอกว่าความตึงเครียดของคุณเนี่ย เวลาคุณคาดหวังกับลูกน้อง หรือว่าคาดหวังกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยสูงเกินไปเนี่ย มันจะทำให้แบบคือคุณเครียดอ่ะ อืม ลดความเฮี้ยบลงนิดนึงนะ แล้วงานจะราบรื่นขึ้นเยอะนะคะ อ่ะ ต่อไปมาเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินโดดเด่นมากค่ะเดือนนี้ มังกรเดือนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรอ่ะก็มองเห็นกำไรไปหมดเลย ใครที่อยากทำธุรกิจเสริมหรือว่าทำอะไรในช่วงเดือนนี้นะ ให้เริ่มได้เลย ไพ่บอกว่าคุณจะมีโชคจากการเจรจา และจะได้รับเงินก้อนนะคะ จากอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ามรดกนะคะ เป็นเดือนที่เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาวมากๆในเดือนนี้ ใครที่คิดจะซื้อกองทุนเอ่ย ออมทองเอ่ย ลุยได้เลยนะคะรายจ่ายส่วนใหญ่นะคะ จะหมดไปกับการดูแลครอบครัวนะคะ หรือการทำบุญเสริมดวง ซึ่งจะยิ่งช่วยส่งเสริมในเรื่องการเงินของคุณมากๆเลยนะ กตัญญูรู้คุณนี่คือดีมากๆเลย มันจะกลับมาหาคุณแบบคูณสิบเท่าร้อยเท่าเลยนะคะ มังกรนะ อ่ะ ต่อไปมาเรื่องเรียนกันบ้างค่ะ น้องๆหรือคนทำงานที่กำลังสอบแข่งขันอยู่นะ เดือนนี้ไม่มีใครรู้ถึงความแบบ อึดของมังกรน่ะ คือคุณจะอ่านหนังสือแบบได้อดทนมากๆ แล้วก็จำได้แม่นยำมากในเดือนนี้ ใครที่รอผลสอบเข้านะคะ หรือว่า เอ่อ ผลการตอบรับการทำงานระดับสูงนะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ ให้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นปางนั่งบัลลังก์นะ จะช่วยให้สมาธิเนี่ยนิ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ ต่อไปมาเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภของชาวราศีมังกรเดือนนี้นะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ เอาสิ โชคเขามาจากผู้ใหญ่ในบ้านนะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ ลองสังเกตเลขที่บ้านดูนะ หรืออายุของพ่อกับแม่ ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้โชคยังจะมาจากเลขที่เกี่ยวกับวันเกิดของคุณเองด้วยนะ ใครที่ทำบุญดวงวันเกิดมานะคะ เตรียมรับทรัพย์ลาภลอยได้เลยในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะ ต่อไปมาเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพนะต้องระวังเรื่องกระดูก เรื่องข้อ โดยเฉพาะอาการปวดเข่าปวดฟันนะ ชาวมังกรเนี่ยมักจะทำงานจนลืมกินน้ำ บางทีไม่ค่อยได้ลุกไปไหนเลย แค่กินน้ำยังไม่กินเลย ระวังอาการเหน็บชาด้วยนะคะ ตามเท้านะ แนะนำให้เสริมแคลเซียม แล้วก็หาเวลาไปหาหมอ เช็คฟันบ้างอะไรบ้างนะ ส่วนสุขภาพจิตดีค่ะ ในเดือนนี้มีความสุขกับความสำเร็จที่เข้ามานะคะ มาต่อกันที่ความรักนะ ความรักมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลย คนโสดเดือนนี้ไพ่บอกว่า คุณไม่ได้โหยหาความรักอะ เพราะว่าลำพังแค่เงินในบัญชีมันก็ทำให้คุณมีความสุขแล้ว เออ เอาสิ เอากับเขาสิ แต่ไพ่บอกว่าจะมีคนเนี่ยที่โปรไฟล์ดีนะคะ ระดับผู้บริหารเลยนะ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาแล้วแบบคุณจะสะดุดตาเลย เขาก็สะดุดตาคุณเหมือนกัน อืม เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการคุยเรื่องงาน แล้วก็เป็นเรื่องที่มีสาระ จนกลายมาเป็นความประทับใจนะคะ ต่อไปความรักสถานะไม่ชัดเจน สถานะยอดฮิตของเรา เดือนนี้คุณจะเป็นคนถือไพ่เหนือกว่านะ อืม เขาบอกว่าคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่า ถ้าคุณเดินไปพร้อมกับคนเนี้ย แล้วแบบเปิดเผยอะ คุณจะเดินได้อย่างสง่างาม แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเนี่ย คุณก็จะเดินออกมาอย่างสง่างามเช่นกัน ความนิ่งและความเก่งของคุณในเดือนนี้ มันจะเป็นตัวบีบให้เขาอะต้องเลือกว่าเขาจะเสียคุณไปหรือเปล่านะ หรือว่าจะยอมชัดเจนกับคุณ อืม ความรักของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงมากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลย ช่วยกันวางแผนสำหรับสร้างอนาคตครอบครัวเลยนะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านใหม่ร่วมกันนะคะ หรือว่าลงทุนธุรกิจร่วมกันนะคะ แค่ระวังเรื่องนิดเดียวค่ะ ก็คือเรื่องความจุกจิกนะ เรื่องความจุกจิกเนี่ยของคุณเนี่ยก็อาจจะไปกดดันคนรักโดยไม่รู้ตัวนะคะ ให้ชมเขาเยอะๆนะคะ แล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยเปย์คุณหนักมากในเดือนนี้ เออ เอาสิ อ่ะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรจ๊ะ โอ้ชาวราศีมังกร ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะ คุณก็จะได้แล้วนะ เดือนนี้คุณจะได้แล้วนะ และโรคนะคะเป็นของคุณแล้วในเดือนนี้ อย่าลืมความอ่อนเนาะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะ คุณต้องถ่อมตัวจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยสง่า แล้วก็ได้รับความสนับสนุนที่ยั่งยืนนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ มีความสุขนะ
และนี่คือดวงโดยรวมนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากเจาะลึกดวงส่วนตัวมากกว่านี้ ทักมาดูดวงส่วนตัวกับเบนได้เลยนะคะ และนี่ก็คือรีวิวค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่รีวิวให้กันนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับเบนนะคะ ดูตัวต่อตัวนะคะ ดูสดกับเบนเลยเท่านั้นนะคะ เพราะบางเรื่องถ้าคุณรู้เร็วก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ